อ๋อเออน่ารักดี
ป้าดพุ่นน่ะเพิ่นขอพรแม่นุชครับ
สวย
เออ
ไม่แล้วใส่ได้พอดีด้วยเด้
ต้องสวยแบบนี้ถึงจะเป็นลูกแม่นุชได้
ลูกเราเป็นแบบนี้สวยชุด ใช่ไงได้ใส่ได้พอดีเลย ไม่แล้ววัยรุ่นด้วยไง
วันนี้โอกาสดีมากที่แม่นุชมา
ใช่ มาแวบหนึ่ง ก็จะเดินทาง สวยเลยค่ะชุดนี้สวย
ครับ
น่ารักน่ารัก
วันนี้ ก้อยให้แต่งหน้าเอง
อะไรนะ
ให้แต่งหน้าเอง
เออก็น่ารักนี่แหละ
จริงเหรอ
ใช่ แต่งหน้าเองแต่ว่า เวลาแต่งเสร็จให้พี่ไอซ์เติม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 หน่อยๆว่าตรงไหนมันไม่ได้
ได้อยู่ได้อยู่
หัดแต่งเองเพราะเดี๋ยวค่อยจะกลับไปทำชุดแล้วไงไม่มีคนอยู่ดูแลต้องทำเองทุกอย่างต้องทำเอง
ถูกต้อง ถูกต้องแล้ว ต้องแบบนี้ ลูกครูเอต้องแบบนี้
เพราะว่าเดี๋ยวเข้าไปทำชุดแล้ว
แต่สวยนะนี่ก็แต่งเองก็น่ารัก
แต่งเองแล้วก็พวกค่อยแค่เติมเติมเติมช่วยเฉยๆ ฝึกตั้งแต่วันนี้ไปฝึกยาวเลย
ไม่ถ้าแต่งไปเดี๋ยวมันก็ชินเองก็รู้เอง
ใช่ใช่ใช่ ใช่
แต่ชุดนี้น่ารัก
ลำเพื่อนอย่างนี้สิล่ะ
แล้วมันก็ดีหุ่นแบบนี้
ง่ายเกิน เออ พูดหน่อยๆอย่างนี้ล่ะ นาจิ้มริมมานะ
นี่ไงจะหุ่นเดียวกัน
มันก็เว้นให้คนอื่นถ่ายหน่อย เอาทุกช็อต งงมาก
อะไรคะที่รักอะไรคะ
เป็นไงครับน้องฮักแพงครับพี่น้องครับ พี่เลี้ยงสิไปใช้ก่อนพี่เลี้ยง
ฮะ
พี่นุชก็บอกว่าพี่มาเดี่ยวถ่ายทุกช็อตเหมือนกัน
อะไรนะคะพี่มะเดี่ยว
พี่เลี้ยงสิไปใช้ก่อนคือให้ลูกแต่งหน้าเองสอนลูก
บ่ได้ไปใส่มันต้องแต่งเองให้ได้เพราะว่าเราก็ทำอย่างเพราะว่าเราต้องฝึกไปทีละมันเป็น
ต้อง บางมือ
standard อยู่แล้วพี่
ถ้าเป็นหมอลำต้องแต่งหน้าสิล่ะ
มันเป็น standard อยู่แล้วเพราะว่าเราไม่สามารถกำหนดเวลาได้ฝนตกแดดออกเราต้องมีพื้นฐาน
เมื่อพลังเถื่อผู้นั้นผู้นี้มาซาจังไม่ได้รอ
ใช
จัด่เองเลย
แล้วเราก็จะไปทำอย่างอื่นเราจะไม่ทำตัวเป็นภาระให้ใครง่ายๆ
หาเถื่อครูพี่เลี้ยงเฮอสั่งแต่งหน้าหาเถื่อเพิ่นป่วยเพิ่นบ่สำบาย ก็
แต่ว่าก็ดูด้วยอยู่
ดูแลกันไป
นี่ เราอะแต่งหน้า20 นาทีพอ เอาแค่ดูได้เป็นวันๆน่ะ เอ็กซ์ได้ยุมหัวกันยับเลยดอก
แต่งหน้าเองเลยเหรอเย้เก่งจังเลย
งงมาก
งงมาก งงกับพี่มาเดี่ยวมาก
แต่งหน้าวันนี้ถึงพรุ่งนี้ด้วย
เออ
ใช่ค่ะหนูแต่งหน้า
แต่งหน้าวันนี้ถึงพรุ่งนี้ด้วย
นึกว่ามีตังค์เยอะ
ห้ามล้างหน้านะลูก เราต้องปูสโลแกน
แหมทำเป็นลืมนี่
เอานาอันนี้ไว้ก่อน
โอ้
จนกว่ามัน
แอดมินถามอยู่ว่าแม่กระเป๋าใคร
เพราะว่าเขาสิบ่ได้แต่ง
จะมีใครกับมาเดี๋ยวนั่นแหละ
มันจังบ่ได้เปลืองเครื่องสำอาง
สุดเทือกับ300,000หมดแล้ว
จริงๆมันก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละ
เอาออกซื้อ
เพราะว่า
ไม่กล้าเปิดดู
เครื่องแต่งหน้าเรามันเปลือง
เช้ามาเปิดดูกับแม่
เออ
แม่เรามาเปิดดูกระเป๋ามาเดียว
พี่ไอ้น่ะ พี่ไอ้
เอาไปละ
หนูบอกน้องว่าไม่ครบ24 ชั่วโมงห้ามล้างหน้า น้อง ต้องเหมือนกัน
ไม่ได้คอมเมนต์
ชุดนี้สวย
สวยสวยสวย อันนี้แม่นุชให้พรแล้ว
เป็นอย่างนั้นเด็กหน่อยเซตนี่เขาคือหนาบอกเดียวกันบอกเลย
แดนเซอร์ป่ะ
ชุดนี้สวยมาก
นี่ไหมมันที่หนาบอกเลยน้อยบอกกลมๆ เขาคือว่าหนาคือหลานเนี่ยวะ หนาเงี้ยวๆไหม อาจจะน้องหัวขวัญ
สวย
เอาบอกให้นะ
โอ้ยกะสิกินแห้งผู้อื่นโพดดอกพ่อใหญ่มาเดียวก็ได้
เออ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งคนจีบกันครับคนจีบกันกำลังหวานแหววครับ กำลังหวานแหววครับกำลังจีบกัน ครับว่าพี่น้องครับว่า วันนี้ซ้อนุชกับมาเลยครับพี่น้องครับ
นาง
ซ้อนุชก็มานะครับ
เสร็จแล้วเราเดินทางกลับเลยเนี่ย
ใช่
แล้วก็จะขอกลับไปนอนขอนแก่นก็ได้ แถวแถวบ้านงานน่ะ ไอ้แถวแถวไอ้
เอาให้ถ่ายรูป
แถวแถวขอนแก่นน่ะล่ะ เพราะนางจะได้ตื่นสายๆของเรา
ไปสองมา
เป็นม้วนแถวหนองเรืออย่างบอก
มาแล้วครับนางเอกหน่อยลำเพิ่น
เอ้า ไปขึ้นไปกับพี่ไหม
ไม่มีอารมณ์ไปไหนเลยวันนี้
น่าจะขึ้นกับพี่ฮักแพงเป้า จะขึ้นกับพี่ฮักแพงเป้า ไม่ขึ้นค่ะลูก เสร็จก็จะเดินทางเลยป้าป๋า
ปกติมือนี้ข่อยต้องไปอำลาตำแหน่งเด้
เลิศเลิศ
เพราะว่าข่อยได้ปีแล้วที่ดาคุณชุ่มข่อยเลยอำลาตำแหน่งผ่านออนไลน์เลย
เขาบอกเรื่องอย่างเขาคือลืม ว่าเรื่องเพลงไหมค่ะ อ๋อเพลงไหม
สวัสดีปีที่แล้ว
คือตัวแทนลำเพลิน ลำเพลินสาวน้อยลำเพลินโชว์ บอแมนค่ะ โอ้ยพี่บอมแปมเป็นย่าเพื่อนค่ะ พี่บอมแปมนั่นเป็นแม่นมเป็นแม่น้อย เด็กๆกับสิมาอยู่หลายใหญ่กับสิเทาก็มูบัดนี้ พี่หนูอาจจะ น่ารักไปเกินไปหน่อยก็ขอโทษขออภัยนะคะ อยากจะสวยไปนิดนึง
เดี๋ยวมึงท่าเรียบจังเลยเครื่องหาดไปน้ำขอบปาก โอ้ย
เขาเติมฟิลเลอร์เด้
งงมาก
ว่าแม่ติ๋มผู้น้อยกับผู้น้อยว่าแม่ติ๋ม
บอสอนหลารับแน่รับหลาอยากรับเป็น นี่ครับแม่ติ๋มครับ แม่เลี้ยงแม่เลี้ยงแม่เลี้ยง เอาว่าเราลองเพลงไหน แหมมันเป็นตีเรียกกับเสียเบิด เห็นบ่
ปวดฉี่ฉี่มาก
ครับนี่เอาคลิปน้องฮักแพงมาฝากครับพี่น้องครับโดนๆในท้ายเตือครับเพราะว่าอามาเดียวมาคำเนี่ยนี่ก็น้องลำเพื่อนนี่
พี่น้องค่ะแล้วเจอกันค่ะ
อีก10 ปีก็ร้องเพลงเป็นแล้วน้องลำเพลิน ลูกแม่นุช ทั้งนี้กำลังจีบกันครับทั้งนี้กำลังจีบกันครับ นี่ครับ หอมแก้มดูหอมแก้มดูหอมแก้ม
สีขาว สีขาวปาก
หอมแก้มไปนู่นดู กินเขาครับกินเขา อะไรกันเจ้าเก่าเจ้าเดิมแล้วครับเนี่ย บ่บอกกันนะจะรู้หรอกว่าผู้ใดเนาะ
ใช่ล่ะ ครับฝากช่องเลยนะครับเด้อ
ช่องไหนครับ โอ้
โดนโดนมันจะกล้าฝากเจ๊น้ำ
ช่องเลยนะครับ
ช่องไหนครับ
อาชิตะชุมแพ
อาชิตะชุมแพ
ถ่ายไหมถ่ายนะ
อะคืออา
อะ
อะสระอะเด้อพี่น้องเด้ออาชิตะชุมแพ
ออ่างชอช้าง
ครับ อันช่องดาคนละครั้งกันบ่
โซดาแล้ว
เดี๋ยวเสาดาหรอบ่
นี่จะถือเขาได้เดี๋ยวนี้
เอาฝากน้ำแรงครับพี่น้องครับพออาชิตะครับตามมาดูแลลูกสาวอุ้งยิงมื้อนี้
ช่องไงเพิ่น